กลับสวัสดีกันเพื่อนพี่น้องทุกคนด้วยนะครับผมก็วันนี้มาเล่นโหมด ห้าห้า นะครับฮีโร่เหมือนกันเลยนะครับไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงโอ้โหเจอตัวใหม่ครับทางเราเล่นลูเมีย <laughs> ลูเมียครับ เราเจอตัวใหม่นะครับก็ ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะครับทีมเรา mage หมดเลยเดี๋ยวออกลางน่าจะไหวหรือเปล่า skill เราแบบป่วนๆหน่อยนะลูเมียเนี่ย แล้วผมเนี่ยเล่นไม่ค่อยเป็นด้วยนะครับลูเมียเนี่ย ขอของที่ผมออกนะครับก็จะเป็นเนี่ยนะฮะเด้งเลือดนะเพราะว่าน่าจะไม่กลับแล้วแหละนะครับน่าจะได้ออกลางตลอดแล้วแหละดูเหมือนทีมจะออย่างเดียวเลยนะครับกลางนะ โอ้ ดูเหมือนเขาสู้เราไม่ได้นะครับ skill เราแม่งโคตรอำมหิตจิตหน้าเลยครับ โอ้โห stun เข้าไปครับผมจังหวะนี้เข้าบ้านไปแล้วครับตามติดชีวิตมาดิ โอ้โหหนีเลยนะครับ ลูเมียครองเมือง บอกเลย มาแล้วครับดันครับผมผลักออกเรียบร้อยหมดบอกเลยดันตูดทีนึงช่วยเพื่อนก่อนดันไปแล้วเพื่อนไม่โดนโอ้โหโดนฮะ โดน stun ไปหนึ่งที โดน stun ไปอีกทีปัด skill ออกตันมันเข้าไป มันจะเข้ามาตีครับ เอ้าแล้ว skill หนึ่งไม่โดนมันวะเนี่ยเอ้ยระเบิดตัวเองตายไปแล้ว ตันเข้าไปอยู่ข้างในนั่นแหละสวย ผลักออก อย่านะ <laughs> เกลียนมาก <laughs> มาดิเออนะครับนี่เดินเดินเป็นบอยแบนด์เลย โอ้โห ผลักเข้าไป ผลักอีก อย่าให้มันได้ดิ้นเพื่อนอย่าให้มันได้ดิ้นสวย สวยโอ้โหเขาได้ ulti กันแล้วเหรอวะ อือโอ้เรา mana หมดครับเข้าป้อมดีกว่าเดี๋ยวเราออก อ่า mage เด้งเลือดนะครับเด้ง mana น่าจะฟื้นฟู mana อยู่นะถ้าเวลขึ้นนะครับ เออขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ulti ลงไปซ้ำ ตึมโอ้โหได้ kill แล้วครับ ยกเข้าไปอีกทีนึง ไงล่ะไงล่ะ ยกเข้าไปอีกทีนึง ผลัก skill ออก ไม่กลับบ้านกันเลยทีเดียวครับผมอ๋อแล้วเอาแล้วจะจบหรือเปล่าครับผมภายในเจ็ดนาทีนะฮะ ผลักออกมันอยู่แถวนี้แหละอืมเป็นไง โอ้โหตีป้อมหนักครับจังหวะนี้ ไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าตัวใหม่จะสู้ จะสู้ลูเมียไม่ได้ เอาดิผลักมันอือหือ ulti ลงไปเพื่อนสวยช่วยด้วยช่วยด้วย เอามันเอามันคาตรงนี้แหละมันเห็นเราจะตายมันเข้ามาแล้วมันเข้ามาแล้วมันเข้ามาแล้ว มันแลกเลือดแล้วมันดูดเลือดมันดูดคอมันดูดคอผลักมันเรียบร้อยโอ้โหทำอะไรผมไม่ได้เลยนะแค่ออกของชิ้นเดียวนะครับ ชิ้นเดียวที่ยังไม่ได้เต็มครบเลยนะ เด้งเลือดเด้งมานานะครับ ผมต้องบอกว่าเราได้ของแล้วนะครับ ชิ้นหนึ่งอันนี้นะ เราอยู่ได้เรื่อยๆนะครับ นี่เรากดมานาก่อน กดมานาแล้วพร้อมแล้ว เพื่อนเราไปไหนล่ะ อ๋อ มันจะไปตุ๋ยป้อมหมอหรือเปล่า ไม่น่านะครับ นี่นี่เพื่อนเราอยู่ด้วยกันเพื่อน อันติลงซ้ำต่อ ไงล่ะ โดนไปดิ ไง บิงตามตีหนึ่งที จึก ไม่เข้า จึกจ้า เฮ้ย เอ้ย ไปไหนเพื่อนอ้าเฮ้ยตายไปดิ นี่ครับ เราก็เอาเวล เอามานาจากคลิปเนี่ยแหละ อืม มาดันต่อเพื่อน ดันต่อรวมกลุ่มจะไปไหน ต้องจบแล้วจังหวะเนี้ย จะรอเลดเหรอ เดี๋ยวมันออกกันเวทนะฮะ <laughs> โอ้โห อ้าวแล้วล่างไปทำอะไรกันตรงนั้น ไม่น่าแยกนะครับ ถ้าเราออกกลางอยู่แล้วมันก็ไม่น่ามีปัญหานะ skill ไปหนึ่งทีแล้วผลักออกครับผมเป็นไง เอาดิ เอาดิแล้วโดนผลักอีกทีนึงเอาดิ จะตายนะฮะ ตายเอานะ เอาเพื่อน เอาเอาเอาช่วยด้วย ช่วยด้วยเพื่อน เพื่อน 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 เพื่อนผลักมันอีก เอาดิเพื่อน เพื่อนเรา เพื่อน โอ้โห สามคิวแล้วครับผม จังหวะนี้เราดันต่อครับผม มันไม่ไหวนะครับ มันสู้เราไม่ได้ มันอยู่ที่อื่นไม่เป็นไรฮะ เดี๋ยวเรา ulti ลง นี่ครับผม เคลียร์ creep ไปในตัวด้วย ไป ผลักออกครับเพื่อน ผลักออกอีก เอาดิ ตายไปดิ โดนอีก โอ้โห skill รีช้าหน่อยนึง อืมไม่เป็นไรฮะ เดี๋ยวเราออกไอ้นี่ต่อนะ มันเนี่ยครับต่อเนื่องตรงนี้มันจะลด cooldown ลด cooldown ก็มันเลยอ่ะจังหวะเนี้ย มาดิ เล่นไม่เป็นก็จะจะเล่นอ่ะ ผลักต่อครับผมไม่รอแล้วมันระเบิด มันระเบิด โอ้โห มันระเบิดตัวเองตายกูได้ kill เฉย โอ้โห แล้วเจอผลัก skill สองกับ skill หนึ่งผมเข้าไปแล้วเรียบร้อยครับผม เมื่อกี้นะ แล้วทำไมเราไม่ได้ kill วะ เอาแล้วครับผลักเข้าไปเรียบร้อย ไม่ตาย เราจะตายแล้ว เราไม่ถอยนะฮะ เราล่อมันไว้ล่อมัน เดี๋ยวเรากดเลือดก่อน ต้องบอกว่าเล่นมาไม่ตายเลยนะ เฮ้ย บ้านโดนดัน ไม่สน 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 นี่แหละ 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 สิ่ง นี่แหละ เอานี่แหละ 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 เอาให้มันไม่ต้องดิ้น โอ้โห เอาไปอีก เอ้ย เราต้องหลบก่อน เราต้องหลบก่อน เรา warp ก่อนก็ได้ เรา warp ก่อนก็ได้ค่อยมาใหม่ เอาป้อมมันให้แตกเพื่อน กลางกลาง แค่ดูท่าเดินก็กินขาดแล้วครับผม อือหือสุดสวย สวยที่สุดเดอะเธอเป็นไง เป็นยังไง โอ้โห เพื่อนเราบวกกันลืมเลยฮะ เอาแล้วครับ ขอมาลืมด้วยคนได้แล้วเปล่า แล้วยกมันเข้าไปอีกทีนึง แล้วผลักออก แล้วระเบิดตัวเองตายมันจะสตาร์นนั่นไง โอ้โห ใครได้บอร์ดแบนไหมเนี่ย กูได้กี่ตัวเนี่ย สี่ สาม ห้า หก สี่ โอ้โห คิวกันเติมเลยฮะ มีตายตัวหนึ่งเพื่อเรานะครับ โอ้เราจะจบบ้านแล้วครับคุณผู้ชม ไม่น่าเชื่อ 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 ยกไปแล้วยกอีก ยกแล้ว ยกอีก แล้วยกตูดยก <laughs> แล้วผลักออกจะ ยกอีก เอาดิ มาดิ ก็มีเกาะอะครับ บอกเลยว่ามีเกาะ โอ้โห แล้วเพื่อนยกอีก ยกออก มามามาเดี๋ยวคลิปเข้ายกอีกแล้วโดน ulti เข้าไป เรียบเลยฮะเอาคลิปมาละคลิปมาละ เจ็ดนาทีจะจบหรือไม่ครับผมตีบ้านแล้วครับผมจังหวะนี้ซอยซอยยิกๆแล้วผลักออกครับผมเพื่อน ulti แล้วยกขึ้นอีกอื ไอตัวมุมขวานะฮะ นี่ครับผมคลิปอืคลิปอยู่ตรงนี้ กด ulti เข้าไปครับถ่วงเข้าไปอีกกลับบ้านไหมกลับบ้านอีกไปน้อง โอ้คลิปอีกชุดหนึ่งช้ามากเลยครับผม เพื่อเราออกของอะไรไหนดูหน่อยอ๋อเหมือนกันเลยออกเหมือนกันเลยกะไม่กลับเลยนี่หว่า <laughs> ความคิดเหมือนเราเลยนะครับคือออกเด้งเลือดเด้งมานามาแล้วก็แบบเอาเวลจากคลิปแล้วคลิปก็จะเด้งเลือด เราเวลขึ้นเออมันก็จะได้เลือดได้มานานั่นแหละนะฮะเออจะอธิบายให้งงๆทำไมวะเฮ้ยช่วยด้วยฮัลโหล แล้วผลักเข้าไปไปดิมาดิแหลมกับพี่เหรอฮะคิดว่าพี่จะตายเหรอครับไม่ได้คิวเลยเพื่อนได้หมดเลยเข้าบ้านนะครับตีครับผมตีบ้านแล้วครับอือหือ กดอันติยวดยวดเข้าไปครับไม่ให้ออกมาไม่ให้ออกมาแล้วผลักออกนี่ครับยก สลับกันแทงยก อือหือไม่ได้คิวโหแล้วจบไปอย่างสวยงามครับผม ค่าไปเท่าไหร่ค่าสี่ช่วยทีมสิบเอ็ดนะครับ ทำไมเราไม่ค่อยได้คิวเลยอ่ะแต่ก็ยก ยกตลอดนะ skill ตลอดเลยนะเพราะผมเล่นไม่ค่อยเป็นนะ ก็นะครับผมค่าไป สี่ศูนย์เนาะเพื่อนเราอีกคนนึง สามศูนย์ นะครับช่วยทีม สิบ ค่าหกตายหนึ่งช่วยทีม เก้า ห้าศูนย์ ช่วยทีม สิบ ห้าศูนย์ ช่วยทีม สิบสี่ นะฮะคนข้างล่างสุดได้ เอ็ม วี พี ไปนะเพราะว่าช่วยทีมเยอะที่สุดนะครับ ดูเหมือนว่าเขาน่าจะไม่กลับเลยนะเดี๋ยวดูดูของแต่ละคนนะครับที่ออกนะครับผมมาเจอกับตัวใหม่นะ ก็นี่นะครับผมมีคนออกเหมือนผมสี่คนเลยนะแต่บางคนมีคนนึงออกขี้น่าจะเอาไว้ตีป้อมหรือเปล่าก็ไม่รู้กับเขานะฮะ อีกคนนึงไม่ได้ออกเด้งเลือดเด้งมานามาแต่แบบ อยู่ยากหน่อยนะครับต้องกลับบ้านต้องไปคุมเลนซ้ายกับเลนขวานะครับก็ชื่นชอบลืมกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับอย่าลืมมาเล่นกันนะครับผมนะใครเครียดจากการลงแรงได้นะครับทีมเขานี่ไม่ได้คิวสักตัวเลยนะครับต้องบอกว่าทีมของเขาเนี่ย ไม่ได้คิวฝั่งทีมเราสักตัวเลยนะอ้าว แต่ทำไมเพื่อนเราตายนี่นะครับมันมีตายตัวหนึ่งแต่ทำไมทีมเขา score kill ไม่ขึ้นนะครับ ไม่เข้าใจเหมือนกันโอเคนะครับผม